อันยอง อันยองฮาเซโยพบกับเทนเซโยเกเกทัวนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมเพลงกระบี่เมฆานะคะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นเซิร์ฟมาอยู่เซิร์ฟเปิดใหม่ล่าสุดนะคะ เราเพิ่งทะเลาะกับเซิร์ฟเก่านะคะ ที่เราได้ลงคลิปนะ เราไม่พูดถึงมันนะคะ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเซิร์ฟใหม่นะคะ ตัวละครเราก็ชื่อเราก็เปลี่ยนชื่อเราก็ มาเซิร์ฟใหม่เราก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นขนมไทยนั่นเองนะ คือ เราเป็นคนชอบชื่อนี้มาก ชื่อนี้แบบ เอาซะหิวเลย <laughs> เอาซะหิวขนมเลย ถามจริง เอาซะหิว แบบ โอ้ my god แต่ละชื่อ มันมีชื่อหนึ่งนะที่ไปคนที่ไปที่ไปแบบหาไล่หาชื่อว่าเอาชื่อไหนดีแบบ ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วมีชื่อหนึ่งแบบ มีชื่อหนึ่งแบบ เอ๊ะ เหมือนพาหาเรื่องแบบมองอะไรโยม <laughs> โคตรฮา ถามจริง ใครใครเป็นคนตั้งชื่อนั้น ใครเป็นคนคิดชื่อวะ ขอถามหน่อย เขาคิดได้ไงอะ ถ้าใครอยากจะดู เกม Roblox ก็ รอก่อนนะคะ ตอนนี้กับกับตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังฟาร์มอีกแบบหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวรอก่อน ก่อนตอนตื่นมาเดี๋ยวก็จะอัดคลิปเกม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนลง เราจะอัดคลิปทุก เราจะเราจะอัดคลิปทุกวันแล้วนะคะ เราจะไม่อัดวันเว้นวันแล้วนะคะ เพราะเพราะว่า เพราะว่าเราอัดคลิปไม่ใช่ไลฟ์ <laughs> นึกว่าไลฟ์สดวันเว้นวัน ก็ในแอป เรลลิตี้อะมัน แอปเรลลิตี้อะไลฟ์สดวันเว้นวันนะ ปกติอะไลฟ์สดวันเว้นวัน Discord ในมือถือ ที่ เอาไว้อะไรนะ เอาไว้ เล่นเกมในเฟซใช่ไหมที่เคยอัดเกมในเฟซอีกเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ดาวน์โหลด Discord มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เซิร์ฟใหม่ก็ เซิร์ฟใหม่ก็ นี่นะ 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 คนในเซิร์ฟใหม่ก็เขาก็ใจดีนะ แล้วก็พิมพ์ไป แล้วก็เราก็จะบอกความจริงไปว่าตอนนี้ อันนี้ก็เหมือนเครื่องเดิมนะ เครื่องหัวเว่ยอะที่พิมพ์แล้วมันมีตรงนี้ขึ้นมา เออเอาเอาเร็ว เอาเร็ว เราจะไม่ซื้อ อันนี้คือชื่อคนใน นี่นะ อย่างฮาเดี๋ยวหาอันนี้เจ้าสมุทร <laughs> เจ้าเหมือนลูกของอะไรนะ ลูกของเจตจริตอะแล้วมีคนหนึ่งชื่อว่า ติมคุง เดี๋ยวชื่อเหมือนติมชื่อเหมือนไอไออะไรนะไอติม ชื่อเหมือนไอไอติเออไม่ไอนั่นอะติม ติมในโฮมที่โฮมภาคแรกอะ แล้วอีกคนหนึ่งใจลบ โอ้ยแต่ละคนตั้งชื่อ ใจลบก็มาหิวข้าวต้มก็มานะเนย <laughs> นะเนยก็มา สวยแล้วไง <laughs> แต่ละ ชื่อสุดยอดเลย <coughs> สุดยอด หมุฮะหนูผี <laughs> หนูผีก็มา โอ้ยแต่ละชื่อ แซ่บสุด อันนี้ อันนี้ เราจะไม่ เราจะไปทำภารกิจต่อ นี่คืออัพเลเวลแบบอย่างไวนะ เปิด อันนี้อัพเลเวลอย่างไวนะ เออ อันนี้อัพอย่างไว <laughs> เราแกล้ง เราแกล้งเขา เราแกล้งคนในเซิร์ฟนิดนึง เราจะไม่เป็นรูปนะ แล้วเราจะบอกคนในเซิร์ฟก่อนว่าเราจะเป็นรูปเรานะ เราจะไม่เอารูปจริงของเรามาใส่นะจ๊ะ รูปตอนที่เราอัดคลิปเนี่ย เรา เราเอารูปของอีกคนหนึ่งมาก็ซื้อก็คนที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะ พี่อะไรนะ พี่อะไรนะ พี่เบลล่าปะ พี่เบลล่าถูกแล้ว คนเนี้ย คนเนี้ยเขาบอกว่า ตอนแรกเราเข้ามาใหม่ๆใช่ไหม ตอนแรกเราเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมแล้วเราถามว่าแต่งงานกันยังไงเราไม่เคยแต่งงาน ในเกมมาก่อนไงเกมไปถึงเกมนี้นะ เกมนั้นเราเคยแต่งงานแล้วเกมอะไรนะจอมยุทธจะเกมอะไรเทพจอมยุทธอะ ก็ต้องเก็บทองเองนะแล้วเราก็พิมพ์ว่าอ๋ออย่าเพิ่งใช้ทองเก็บไว้เยอะๆเยอะๆเธอ อันนี้เราข้ามไป แล้วก็บอกว่าตีคีย์บอร์ดเพราะว่าคีย์บอร์ดมันไม่รู้เรื่องมันเละเนะดู เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเก็บสร้างให้ค่ะซื้ออะไรดีคิดไม่ออกเขาบอกว่านี่ เขาเลยคิดซื้อให้เราแล้วเราก็พิมพ์ค่ะสร้างก่อนที่จะไว้ในนรกแป๊บนะใช้ทองสองล้านค่ะ ไม่ลบดีกว่าอยู่เซิร์ฟนี้แล้วสบายใจ ปุ๊บเราก็อยู่นี่ดูนี่แหละเธอ นั้น ยังจะยังจะเล่นอยู่ค่ะ ปรึกษาเราได้ค่ะ เรามาจากเซิร์ฟอื่นอ๋อ เกมนี้เล่นเรื่อยๆได้นะ ไม่จำเป็นต้องเติม ดีไหมเขาบอกไม่จำเป็นต้องเติม ค่ะ ในเครื่องนี้มี Roblox และ แล้วแล้วก็เกมนี้เขาบอกอ๋อ เราก็เล่น Roblox อยู่นะประเด็น ชื่อเราแบบสวยมากเลยแบบอุ๊ยเห็นชื่อนี้แบบอืมเอามันเลย ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็เลยไม่ได้คิด เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะทำการทิ้ง แอป นิยาย นะ พอดีแต่งนิยายอยู่แอปอะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ละเดี๋ยวเราทิ้งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทิ้ง ชื่อแอปไว้ให้ นะ จำชื่อแอปไม่ได้แล้วอะ พอดีแต่งนิยายอยู่ในแอปนะ ไม่ได้ไม่ได้แต่งนิยายในจอยลดาแล้วนะ จอยลดาก็ ไม่อยากอะแต่งนิยายแอปเนี่ยมันจะดีกว่าเราแต่งเมื่อไหร่ก็เรื่องของเรา ใช่ไหมแบบง่ายดีปะ อะไรอย่างเงี้ย แบบก็ดีเหมือนกันนะถ้าเรา เริ่มหาวแล้วตอนนี้ เริ่มหาว ไม่ใช่นะเริ่มง่วง เริ่มง่วง เราก็เลือกเหมือนเดิมนะ ตัวที่เราเล่นเหมือนเดิมแทนเกิลเดี๋ยวเราจะเป็นตัวละคร เอ้ยไม่ได้เป็นตัวละครดิ เป็นรูป เราก็ต้องถาม เราต้องแบบบอกคนในเซิร์ฟกันนะ ไม่ใช่ดิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย